อันยอง วันนี้โอป้าพาเที่ยวเกาะล้านนะคะ พวกเราจะไปที่ไหนบ้างก็ จุดเริ่มต้นของพวกเรานะคะท่าหน้าบ้านค่ะ พวกเราก็ล่องเรือกันไปทริปนี้นะคะ ก็จะมีคุณสามีนะคะ อันนี้คุณแม่ค่ะแล้วก็น้องปลาแล้วก็คุณยายข้างด้านหลังนะคะส่วนฉันเอง โอ้ยังแอคเลยนะคะ คุณสามีแล้วก็ฉันก็นิดนึงนะ อ๋ออันนี้ภาพคู่สักเล็กน้อยนะคะ อันนี้อ๋อ อย่างสวยเลยเนาะก็อืม สุดยอดไปเลยค่ะ วันนี้อาจจะลมแรงหน่อยนะคะ ก็แต่ว่ายังไงเขาก็พาออกทริปเหมือนเดิมค่ะ อืม อาอาขอมายืนแอคสักหน่อยนะคะ ตกหมึกกันจ้า และเนี่ยก็สามีผู้ไม่ยอมแพ้แต่คลื่นนะจ๊ะ ส่วนเนี่ยพาอากงอาม่ามาออกเดทฮันนีมูนกันตอนแก่นะจ๊ะ ส่วนเนี่ยคุณแม่ขอฉายเดี่ยวแล้วกัน ขอเซลฟี่คู่กับคุณแม่สักหน่อยจ้ะ แม่ลูกคู่เนี่ยไม่ยอมแพ้ความสวยกันเลยจริงๆ อืม แล้วก็ขออีกสักหนึ่งแชะ สองแชะ ตามที่สามแชะจ้า แล้วก็ สี่แชะ สวยๆไปเลยปังๆจ้า นี่คุณแม่ ก็ไม่เคยกลัวทะเลยิ้มสู้ได้นะจ๊ะ อากงลืมแว่นตลอดทั้งทริปเลยนะคะ แต่ก็สู้จ้า ชิวๆนั่งดื่มโค้กไป ส่วนอาม่าขอขอจับเกาะไว้ก่อน จับหมวกใส่แว่นไว้ก่อนจ้า ทริปนี้ความสุขของคุณนายเขาจริงๆเลยค่ะ หมึกตัวแรกของฉันจ้า ฉันดีใจตื่นเต้นมากสุดๆไปเลย ขอถ่ายสักแชะหน่อยนะ สองแชะ อืม แล้วก็เลยเรียกสามีมาถ่ายด้วยค่ะ ต่อไปสามีก็ตกได้อีกหนึ่งตัวนะคะ ตามมาติดๆ อื้อหือ คนละพันกันนะคะ แต่ก็ ใสเหมือนเหมือนกันเลย อืม สุดยอดไปเลยค่ะ เก่งมากสามีใครเนาะ แข่งกันแมตช์สุดท้ายและสามีชนะไปจ้า ส่วนเราขอลง sup board คนแรก ลงไปละจ้า ก็เริ่มเก้งๆกลัวๆนิดนึงนะคะตอนแรก แต่ก็อ้อไม่เป็นไรโอเค อืม ยิ้มได้บ้างแหละ อือหือ สามีก็ลงมาเล่นด้วยนะคะ sup board ซึ่งเราอาจจะไม่ได้หันหน้าเข้าหากันนะเพราะเรากลัวจริงๆ กลัวจมอะค่ะ เพราะว่านั่งด้วยกันก็เหมือนจะจมแล้วอะเนาะแล้วเนี่ยก็ ไปค่ะ นางพาพายไป ซึ่งจะเกือบจะไปถึงอีกเกาะตรงนั้นแล้ว อืมคือมันไกลแล้วอะไกลจากเรือสปีดโบ๊ทที่เรานั่งแล้วอะค่ะ อือหื ม แล้วฉันก็ได้เอามือมือแบบกวัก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 น้ำด้วยอย่างเงี้ยแบบว่าให้กลับให้โค้งกลับโค้งกลับ อืม จ้า นี่คือภาพประทับใจของพวกเรานะคะ นี่ โอ้เราขอนอนเลยได้ปะเออ น้ำใสมากเห็นปลาเลยชัดมากเลย อือหือ อ่ะสนุกแล้วแหละ เริ่มยิ้มได้แล้วแหละ อืม จ้า ขึ้นอืดกันทั้งคู่เลย อีอี อืม เอ็นดูกันเนาะ อืม เริ่มสนุกแล้ว ใสจริงๆค่ะ ดูอีกรอบนึงใส หลังจากที่ทำกิจกรรมไปเยอะแยะนะคะ พวกเราก็มาพักเบรกค่ะ ในทริปนี้นะคะ เขาจะมีแตงโมสดให้นะคะ หวานเจี๊ยบเย็นอร่อยสดชื่น แล้วก็จะมีปูอัดซาซิมิให้ค่ะ ซึ่งก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลย ส่วนหมึกซาซิมิก็จะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเราขอปล่อยลงทะเลจ้า ส่วนนี้ก็เป็นเกาะสากนะคะ เป็นเกาะ private ส่วนตัวที่วิวสวยมาก น้ำทะเลก็ใส นี่นะคะ ทรายก็ขาว พวกเราก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเกาะสากสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเดินขึ้นเรือแล้วก็กลับ ไปที่พัทยากันค่ะ คุณแม่ก็ขอเซลฟี่นะคะ กับน้ำทะเลสีเขียวๆมรกตสวยมาก นี่ และนี่ก็เราขอเก็บภาพสักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ นี่เราก็เดินไปขึ้นเรือกันนะคะ อันนี้ สวีทกันเบาๆเนาะ แล้วเราก็ถ่ายกับ เนี่ยค่ะ หาดตายาย อืม ตรงนี้เหมือนกัน ว้าว perfect สุดๆไปเลยค่ะ และเนี่ยนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไป ทางโซนพัทยานะคะ เห็นไหมคะ ทางนั้นจะเป็นวิวตึกเป็นอะไร ก็คือจะเป็นทางพัทยาแล้วเนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้เริ่มตะวันจะตกดินแล้ว เราก็ถ่าย เรือ ไม่รู้เรืออะไรเนาะ นี่ค่ะวิวกับทางสวนพัทยา ว้าว เป็นทริปที่ระหว่างทางเราก็กลัวกันสุดๆนะคะ เพราะวันนั้นคลื่นลมพายุก็แรงด้วย แต่เราก็ถึงฝั่งกันอย่าง ปลอดภัยนะคะ ต้องขอขอบคุณ พี่ไข่ก้องมากๆนะคะ กับทริปนี้ พวกเราถึงแหลมบาลีไฮฝั่งพัทยาเป็นที่เรียบร้อยจ้า